ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight ของ Freyr ฮีโร่ระดับ S Freyr ฮีโร่สาย burst damage สุดโหดผู้มาพร้อมสกิลที่ทำให้เขาแข็งแกร่งสุดๆในร่างพลังงาน พร้อม CC ที่เปิดศัตรูได้เป็นอย่างดี สกิลหนึ่งของ Freyr คือ Wall of Dark Dream ฐานะปกติ Freyr จะพุ่งตัวไปข้างหน้าผ่านศัตรูและสร้างกำแพงไว้ด้านหลังทำให้ศัตรูติด slow ในขณะที่ Freyr จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น สถานะพลังงาน Soul Link Freyr สามารถบุกโจมตีศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ที่สุด และทำให้ติด slow ด้วย Spiritual Energy สกิล 2 ของ Freyr คือ Spiritual Berserk สถานะปกติเมื่อ Freyr ใช้พลังงานมากกว่า 50%เขาจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นและสามารถลดความเสียหายที่ได้รับ Freyr จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยสถานะพลังงาน Abyss Aurora ที่จะทำให้เขาปล่อยลำแสงออกไปโจมตีศัตรูได้ สกิลติดตัวที่ 1 คือ Soul Eater Chain เมื่อ Freyr อยู่ในสถานะพลังงาน Soul Link จะถูกปล่อยไปยังเป้าหมายปัจจุบันที่อยู่ภายในระยะ สกิลติดตัวที่ 2 คือ Quantum Position Freyr ทำการฟื้นฟูพลังงานใหม่เมื่อ Soul Link ได้สร้างความเสียหาย สกิลติดตัวที่ 3 คือ Abyss Soul Eater ทุกๆครั้งที่ศัตรูถูกโจมตีด้วย Soul Link จะติดเครื่องหมาย Soul Mark และทำให้ติด stun เมื่อครบ 10 ขั้น สกิลติดตัวที่ 4 คือ Aurora Kill หาก Freyr ทำให้ศัตรูติด stun ด้วย Soul Link ก็จะทำให้ Abyss Aurora แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น สกิลติดตัวที่ 5 คือ Dark Dream Disarm เมื่อ Freyr ได้รับบาดเจ็บสะสมเกิน 25%ของค่า HP สถานะผิดปกติทั้งหมดจะถูกล้างออกไป Freyr สุดยอดฮีโร่สาย burst เจ้าของสกิลลำแสง damage ที่จะสาดส่องไปยังคู่ต่อสู้พร้อมทั้งสร้าง CC สุดป่วน ถึงแม้ว่า Freyr จะโดนโจมตี แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอลง แต่กลับทำให้เขายิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ที่ Facebook ของ Garena Contra Returns เพื่อติดตามข่าวสารก่อนใคร จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆกันนะครับ